สวัสดีครับทุกท่านครับฟังข่าวกีฬาในวันนี้กันก่อนนะครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอาที่วูฟแฮมตันก่อนนะครับ วูฟกับเซาท์แฮมตันเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง นะครับทีโอวอลคอตบอกว่ารู้สึกเหมือนเด็กอีกครั้งนะครับหลังจากยิงประตูแรกตั้งแต่กลับมาอยู่กับเซาท์แฮมตันในเกมเมื่อวานนี้ คนยิงเป็นวอลคอตนาทีห้าสิบแปดเนโต้ตีเสมอนาทีเจ็ดสิบห้าแบ่งแต้มกันไปนะครับแม้เซาท์แฮมตันจะพลาดโอกาสขึ้นไปอยู่ในโซนแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตาม นะครับหลังจากเกมเมื่อวานนี้อยู่ที่ห้านะครับ ก็ตามสเปอร์และลิเวอร์พูลสามคะแนนในตารางจ่าฝูงนะครับในส่วนของ พรีเมียร์ลีก ก็เอ่อเซาท์แฮมป์ตันไม่แพ้ใครเจ็ดเกมแล้ว นะครับแล้วก็วูฟนั้นไม่แพ้นี่วูฟนี่แพ้ในบ้านแค่เกมเดียวจากเจ็ดเกมหลังสุดนะครับก็แบ่งแต้มกันไปสมานฉันท์นะครับ เบิร์นลี่กับพาเลสนะครับเป็นคู่ที่เล่นกันก่อนเมื่อวานนี้ได้ประตูจากคริสวูดในนาทีที่แปดสำหรับทีมเจ้าบ้านเลยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เป็นเกมที่พอใจสำหรับทีมเจ้าบ้านเบิร์นลี่นะครับ ก็ชนะสองเกมติดแล้วนะครับในการเจอกันระหว่างเบิร์นลี่กับคริสตัลพาเลสนะครับเลยกระโดดขึ้นมาอยู่โซนปลอดภัยนะครับก็ อยู่เหนือโซนตกชั้นหนึ่งคะแนนนะครับแต่ว่าเบิร์นลี่มีเกมในมือในตอนนี้นะครับ นี่คือในส่วนของ พรีเมียร์ลีกสองคู่ ถ้าได้ข่าวนะครับสโมสรดาร์บี้ตอนนี้กำลังหาผู้จัดการทีมคนใหม่อยู่นะครับหลังจากปลดฟิลิปโกคูออกไปนะครับ ก็เอ่อเวนรูนี่ตอนนี้คุมทีมชั่วคราวอยู่นะครับแต่ว่า ใน เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือมีคนมาสมัครเป็นผู้จัดการทีมด้วยนะครับเขาชื่อโทบี้ฮอลนะครับโทบี้ฮอลเป็นเด็กอายุเก้าขวบนะครับที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้จัดการทีมนะครับเลยสมัครเข้าไปใน จุดนี้นะครับทางสโมสรก็เลยจัดการให้นะครับ ด้วยการสัมภาษณ์เขานะครับก็ ทำกิจกรรมไปกับแฟนๆนะครับก็โทบี้ฮอลบอกว่าเขาชอบฟุตบอลมากนะครับผมชอบที่จะดีไซน์แผนขึ้นมาแล้วผมคิดว่าผมทำได้ดีนะครับตามนั้นนะครับก็ เอ่อพี่เลี้ยงและเอ่อคุณปู่หรือคุณตาเนี่ยอยู่ห่างจากสนามดาร์บี้ไม่เกินประมาณสิบไมล์ไม่เกินสิบหกกิโลเมตรเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็เลยทางสโมสรจัดกิจกรรมให้นะครับตามนี้ เราต่อไปว่าใครจะเป็นผู้จัดการทีมเบอร์ลี่จริงๆนะครับไปกันที่ผลฟุตบอลเมื่อวานนี้ก็เอาลาลิก้าบิลเบาชนะเบติส สี่ศูนย์ นะครับ นี่คือฟุตบอลหลักๆวันนี้ฟุตบอล ที่น่าสนใจนะครับก็เอาเดี๋ยวเป็นฟุตบอลยุโรปเลยก็คือฟุตบอล ยูเอฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกที่กลับมาแล้วในสัปดาห์นี้นะครับ ก็มีคู่เปิดหัวเที่ยงคืนห้าสิบห้าเป็นคลาสโซนากับเซบีย่าคู่นี้ ก็มองว่าทีมนั้นน่าจะบุกมาชนะสองลูกอีกคู่หนึ่งแรนส์กับเชลซีเวลาเดียวกันมองว่าเชลซีได้เปรียบนะครับ ตีสามมีดอร์ทมุนด์กับคลับบรูชคู่นี้มองเจ้าบ้านสองลูกดีนาโมเคียฟกับบาร์เซโลนาคู่นี้เอ่อมอง เสมอกัน ไหมไม่มองบาร์ซ่าชนะลูกหนึ่งนะครับยูเว่กับเฟเรนช์วารอสคู่นี้มองเจ้าบ้านสามลูกนะครับลาซิโอกับเซนิตคู่นี้ยังมองเจ้าบ้านชนะสองลูกอยู่แมนยูกับอิสตันบูลบาชักซีเฮียนะครับคู่นี้ก็ยังมองเจ้าบ้านเบียดหนึ่งประตูด่านออกเสมอนะครับเปแอสเชกับไลป์ซิกคู่นี้ทีมเจ้าบ้านน่าสนใจกว่านะครับลูกหนึ่ง แชมเปี้ยนชิพมีตีสองลูตันเบอร์มิงแฮมควีนส์ปาร์คกับรอตเทอร์แฮมสโต๊กกับนอริชลีคอนกับฮัตเดอร์สฟิลด์ ตีสองสี่สิบห้าบาร์นสลีย์กับเบรนท์ฟอร์ดเบรสตันกับแบล็กเบิร์นตีสามบอร์มัธกับฟอเรสต์นะครับลีกวันลีกทูก็มีเตะกันตามปกตินะครับ และก็เอ่อสกอตติชพรีเมียร์ชิพมีฮิเบอร์เนียนกับเซนต์จอห์นสโตนคู่เล่นกันตีสอง นะครับ แล้วก็อย่าลืมฟุตบอลลีกสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในส่วนของเพลย์ออฟอีกทีวันที่ยี่สิบหกนะครับ เอาข่าวที่น่าสนใจนะครับ ก็คงต้องเป็นข่าวในส่วนของ ฟุตบอลไทย นะครับ อ๋อมีฟุตบอลนอกข่าวหนึ่งก่อนนะครับเอ่อสลาตันนะครับสุดยอดกองหน้าของโลกนะครับที่หลายคนคิดบอกว่าแสดงความไม่พอใจที่ใบหน้าถูกใช้ในเกม ฟีฟ่า โดยไม่ได้รับอนุญาตมาก่อนนะครับเอ่อ เอ่อเกมอย่าง อี เอ Sport ก็คือได้ลิขสิทธิ์มาจาก ฟิฟโปร นะครับก็คือสมาคมผู้เล่นของฟิ นั่นแหละนะครับแล้วกองหน้า สวีเดนบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาเป็นสมาชิก ฟิฟโปร ด้วยนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าใครอนุญาตอะไรนี้ไม่รู้เรื่อง เอ่อระเบียบแปลกๆนี้เลยนะครับเอ่อถึงเวลาต้องสอบสวนแล้วเขาบอกแบบนั้นนะครับ ก็เอ่อ แกเรธเบลก็บอกเหมือนกันนะครับว่า ก็น่าสนใจเรื่องนี้แต่ที่แน่ๆนะครับเอ่อ ก็อิบราฮิโมวิชก็อยู่ในทีมของฟิฟโปรเมื่อปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้ว เอ ซี มิลานเนี่ยก็เพิ่งไปเซ็นสัญญากับ อี เอ Sport รวมถึงอินเตอร์มิลานด้วยนะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์การใช้นักเตะชุดแข่งสนามซ้อมสนามแข่งนะครับแน่นอนก็ต้องมีตัวอิบราฮิโมวิชอยู่แล้วนะครับสรุปก็คือ มีคนมาแทนก็คือไปเซ็นสัญญาแทนกับทีมแล้วทีมมันก็มาใช้ตัวเขานะครับแต่คือจะสอบสวนจริงว่ามีใครว่านะแต่ว่า ก็คุณสังกัด อันนั้นอยู่แล้วอะไรแบบนั้นนะครับเออก็นะ ไปกันที่ข่าวของ เอ่อการสัมภาษณ์กันบ้างมาร์ค แคทเทนเบิร์ก นะครับ ก็ บอกเขาเคยเจอปัญหาใหญ่กับเจมส์แมคคลีนนะครับใน เรื่องของ การพุ่งล้มนะครับเอ่อเขากระโดดและทิ้งตัวล้มในเกมหนึ่งนะครับก็คือเกมนัดเพลย์ออฟในแชมป์ในแชมเปี้ยนชิพและวีแกนกับควีนส์ปาร์คและวีแกนชนะ หนึ่งศูนย์ ก็บอกว่าเอ่อก็คือ ผมเห็นเขาพุ่งล้มแคทเทนเบิร์กพูดถึงแม็กลินเขากระโดดและทิ้งตัวล้มเขาพยายามเอาจุดโทษแต่ผมแจกใบเหลือง เออเขาหันมาหาแล้วพูดว่าแล้วไงฉันเป็นปีกไม่แค่ใบเหลืองจากนั้นเขาพูดว่าถ้านายแจก ใบเหลืองที่สองนายจะถูกเก็บเอาเขาพูดถูกถ้าผมเป่ามันชัดเจนไปหน่อยนะครับ ข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อวานนี้อีกข่าวหนึ่งข่าวไทยบ้างนะครับรีซอร์ ธีรเทพวิโนไทยตำนานนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่หล่อที่สุดนะครับก็สามารถเอาชนะเจ๋งบิ๊กแอสไปได้อย่างสวยงามนะครับในเกม เท็น Fight เท็น เมื่อวานนี้นะครับ จากการอธิบายบอกว่ารีซอร์เนี่ยในยกแรกนะครับก็เดินหน้าออกอาวุธมากกว่านะครับ แล้วยกที่สองเนี่ยรีซอร์ยังใช้ความเร็วอยู่นะครับในจังหวะดักต่อยทำแต้มแต่ว่าแลกหมัดกันมากขึ้นแล้วยกที่สามก็ พี่เจ๋งบิ๊กแอสก็ยังเข้าหาอยู่แต่ว่ารีซอร์ก็สวนหมัดอัปเปอร์คัตตามแผนไปได้ทำให้เอาชนะไปนะโดยเอกฉันท์นะครับ ก็รีซอร์ให้สัมภาษณ์ว่าสนุกมากครับพี่เจ๋งสุดยอดมากเลยสมกับที่บอกว่าฟิตมาตลอดผมคุยกับพี่เขาว่าจะไปฝึกมวยด้วยกันก็คนในวงการกีฬาก็แสดงความดีใจแทบทุกคนที่น่ายกเว้นบอบูนะครับที่ที่บอบูแหละเนื่องจากเขาบอกว่าตั๋วที่คนจะที่รีซอร์คนจะให้เอาไปให้กับผู้หญิงนะครับ พี่บอบูอ้างไว้อย่างนั้นใน รายการสดเมื่อคืนนี้นะครับก็จริงเท็จยังไงว่าไปนะครับ ส่วน กระแสหนึ่งในเฟซในโซเชียลนะครับสุชาวดุนุ่มโพสแซวเพื่อนดัสกรบอกว่าอยากชกด้วยอย่างหลังเห็นโผล่ไปเชียร์รีซอร์ใน เท็น Fight เท็น ครับ ก็ ดัสกรทองเหลาเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลที่เดินทางไปเชียร์รีซอร์ติดขอบสนามเมื่อวานนี้นะครับ ยินดีกับรีซอร์นะครับสุชาวบอกว่าอยากชกกับดัสกรครับจัดให้ผมทีครับซอสุดยอดสู้ชิบหายสู้จนปากห้อยแล้วยินดีด้วยครับสุดยอด อันหนึ่งถ้า สุชาวนุชนุ่มมาเจอกับดัสกรทองเหลาก็น่าจะเดาไม่ยากนะครับว่าใครชนะนะครับก็กบน้อยสอสกุลพันธ์นะครับทุกคนคงทราบกันอยู่นะครับ มีนักฟุตบอล เสียชีวิตนะครับนักฟุตบอล สู้ศึกบอร์โดอเนเล่เอ็นกองกานะครับมาไว้อาลัยโดยดิโบกุโตกับเควินเดบรอยที่เป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับเอ็นกองกาเล่นให้กับเกงทีมในเบลเยียมมาก่อนนะครับแสดงความเสียใจนะครับ ดูจากข่าวแล้วน่าจะหมดแล้วในส่วนของ ฟุตบอลนะครับอ่ะวันนี้เป็นวันแรกที่เราจะนำเข้าข่าวมวยเข้ามาเป็นอีกหนึ่งกีฬาในรายการของเราให้รู้สึกหลากหลายมากขึ้นไปพูดถึงมวยในรุ่น มิดเดิลเวทกันก่อนเอาเอามวยสากลก่อนมีมวยไทยด้วยนะครับมวยสากลนะครับมิราเคิลแมนแดเนียลยาคอบส์นะครับก็มองข้ามเกมที่จะเอาโทษครับการต่อยกับกาเบรียลโรซาโดไปแล้วที่จะต่อยกันในวันศุกร์นี้ที่นั่นนะครับวันเสาร์บ้านเราแดเนียลยาคอบสถิติสามสิบหกแพ้สามกาเบรียลโรซาโดยี่สิบห้า สิบสอง หนึ่งนะครับ ก็ยาคอบส์เองนั้นวางแผนว่าจะ ไปเจอกับผู้ชนะระหว่างคาเนโร อาวาเลสกับคาร์ลอมสมิธซึ่ง ไฟนั้นสิบเก้าธันวาคมที่นั่นนะครับ ก็ เอ่อยาคอบให้สัมภาษณ์นะครับว่าอยากให้คาเนโรชนะนะครับจะได้หาโอกาสแก้มือหลังจาก ตัว แดเนียลเอง นะครับแดเนียลยาคอบเองอายุสามสิบสามปีเนี่ยแพ้กับคาเนโร แต่ไม่น็อกนะเมื่อปีที่แล้วก็อยากมีอีกสักไฟหนึ่งนะครับ แต่จริงๆก็ยังไม่มีใครพูดว่าจะให้คาเนโรกับยาคอบมาเจอกันอีกรอบนะครับจะต้องติดตามกันต่อไปในจุดนี้แต่อะไรเกิดขึ้นได้ในมวยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ข่าวแบบหอมปากหอมคอนะครับ ในส่วนของ วันแชมเปี้ยนชิพนะครับเตรียมที่จะมีการแข่งขันสองเกมจากสิงคโปร์นะครับ ก็โรมันเคลเคลียร์จากยูเครนแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เฮฟวีเวทจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกกับมูราตไอกูลผู้ท้าชิงดีกรีแชมป์โลก ไอ เอส เค เอ รุ่นซูเปอร์เฮฟวีเวทชาวดัชตุรกีในศึกวันบิ๊กแบงนะครับวันที่สี่ธันวาคมนี้นะครับ ก็ ใน วันที่สิบแปดธันวาคมก็จะมีการแข่งขันวันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทระหว่างน้องโอไก่ย่างห้าดาวกับรถเหล็กที รถเหล็ก พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับที่สิงคโปร์อินดอร์สเตเดียมนะครับก็ติดตามกันได้นะครับ ก็ยังมีวันแชมเปี้ยนชิพอยู่ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับก็เตรียมฉลองปีใหม่ ข่าวมวยไทยที่เป็นประเด็นใน ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือที่ เวทีราชดำเนินนะครับซึ่ง เซียนมวยคนหนึ่ง นะครับ ก็คือ คุณเออเฮียเฮียตีทีเด็ดเก้าเก้าทะเลาะกับกรรมการบัญชัยผ่องศรีเจ็บไปหมดทั้งสองฝ่ายนะครับก็เขาบอกว่าคือปัญหาของเวทีมวยราชดำเนินบอกว่าระบบ รักษาความปลอดภัยของเวทีคือมาตรฐานมันยังไม่ดีพอนะครับทำให้เซียนมวยไปต่อยกับกรรมการนะครับแล้ว คุณบัญชัยก็ลาออกไปด้วยนะครับหลังจากเหตุการณ์นี้นะครับ ก็ เอ่อ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.นางเลิ้งเจ้าของพื้นที่ก็ไม่ได้มา ดูแลเร็วพอนะครับต้องให้ต่อยกันไปสักพักแล้วแล้วค่อยหยุดอะไรแบบนั้น ก็ไม่ควรเกิดกับเวทีมาตรฐานอีกอันนี้ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเราสน.บิ๊กแอร์นะครับ ข่าวมวยผมว่าหลายคนจะชอบ ไปดู ฝั่งอเมริกากันบ้างเอาผล เอ็น เอฟ แอล ประจำสัปดาห์นี้นะครับ และรายงานทุกคู่เลยนะครับก็ที่เล่นกันในวัน อาทิตย์และวันจันทร์นะครับจากัวแพ้สตีเลอร์สสามต่อยี่สิบเจ็ด Panthers ชนะ Lions ยี่สิบต่อศูนย์ Texans ชนะ Patriots ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบ Ravens แพ้ Titans ยี่สิบสี่ต่อสามสิบต่อเวลานะครับ Browns ชนะ Eagles ยี่สิบสองต่อสิบเจ็ด Saints แพ้ Fal ชนะ Falcons ยี่สิบสี่ต่อเก้า Washington ชนะ Bengals ยี่สิบต่อเก้า อย่างว่าโจเบโรนะครับที่ไม่ได้เล่นต่อแล้วในปีนี้ Chargers ชนะ Jets สามสิบสี่ต่อยี่สิบแปด Broncos ชนะ Dolphins ยี่สิบต่อสิบสาม Vikings แพ้ Cowboys ยี่สิบแปดต่อสามสิบเอ็ด Colts ชนะ Packers สามสิบสี่ต่อสามสิบเอ็ด ต่อเวลา Raiders แพ้ Chiefs สามสิบเอ็ดต่อสามสิบห้า Buccaneers แพ้ Rams ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเจ็ดนะครับทีมใน เอ็น เอฟ ซี West ก็ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะลุ้น Playoff ได้หลายๆทีมด้วยกันที่ New England Patriots นะครับก็น่าจะสิ้นสุดแล้วสำหรับฤดูกาลนี้ตรงข้ามตรงข้ามกับ Cleveland Browns ที่ค่อยๆตอนนี้แซง Ravens ไปหนึ่งเกมแล้วนะครับในส่วนของ เอ็น เอ เอฟ ซี North นะครับ Steelers เองก็ยังสถิติ ดีอยู่ชนะสิบแพ้ศูนย์ตรงข้ามกับจากัวที่ชนะหนึ่งแพ้เก้านะครับ ก็ไปลุ้นสิทธิ์ดราฟกันเอาในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับ ในส่วนของ College Football กันบ้างนะครับก็เออยี่สิบห้าอันดับของ เอ พี นี่ จัดมาแล้วแล้วก็จัดมาพร้อมกับทางคณะกรรมการ College Football Committee นะครับ ก็เอ่ออันดับเป็นดังนี้นะครับอันดับหนึ่งยังเป็นอลาบามาอยู่นะครับหลังจากชนะเคนตักกี้ได้ไม่ยากเกมต่อไปเจอออเบิร์น นะครับก็ดาร์บี้นั่นแหละนะครับก็ลองติดตามในส่วนของปีกนอกเดวอนทาสมิธนะครับที่เอ่อเจ็ดเกมเนี่ยรับไปเก้าร้อยสามหลาและสิบทัชดาวน์ ยังโหดเลยนะครับ Notre Dame นะครับอยู่อันดับสองก็เป็นเกมที่เจอทีมมีอันดับเหมือนกัน North Carolina ในวันศุกร์ต่อวันเสาร์นะครับ ก็ Offensive Line นี้เป็นกลุ่มที่ยังน่าสนใจอยู่ ครับอันดับสามเป็น Ohio State นะครับก็จะไป เจอกับ Illinois นะครับใน สัปดาห์นี้นะครับ ก็ ลองดูก็เพราะว่า Ohio State เล่นเล่นมาก็ค่อยๆปีนขึ้นมาเรื่อยๆครับสามอันดับแรกมีอลาบามาเล่นในบ้านที่เหลือไปเยือนอันดับสี่เป็นเคลมสันนะครับที่ไม่ได้เล่นจะไปเจอจะเจอกับพิตต์สเบิร์ก เกมต่อไปอันดับห้า Texas เอ แอนด์ เอ็ม นะครับจะเจอ แอล เอส ยู นะครับอันดับหก ฟลอริดานะครับอันดับเจ็ด Cincinnati อันดับแปด บี วาย ยู Cincinnati กับ บี วาย ยู ก็คงมีปัญหาในเรื่องของ ตารางนิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งมากทำให้โอกาสปีนอันดับนี้ค่อนข้างยากก็ต้องพึ่งให้ทีมข้างบนนะครับฟลอริดาเท็กซัส เอ แอนด์ เอ็ม เคลมสันโอไฮโอสเตทเนี่ยแพ้นะครับมันก็จะทำให้อันดับขึ้นไปเองตัวเองก็ต้องทำงานตัวเองโอเรกอนนี่ก็อยู่อันดับเก้าไมอามี่อยู่อันดับสิบนะครับก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวค่อยตารางค่อยว่ากันวันเสาร์นะครับ เอ่อ เอ็น เอฟ แอล ข่าวอื่นๆนะครับก็เอ่อ Cleveland Browns นะครับก็ยังไม่มีไบเลสแกเรตจากประเด็นเรื่องโควิด สิบเก้า นะครับเพราะว่าเอ่อบราวน์เสียแกเรตไปในอยู่ในรายชื่อนี้ในเกมสัปดาห์ที่แล้วเดี๋ยวจะเสียไปในเกมสัปดาห์นี้แต่ว่าบราวน์เจอกับจากัวร์ก็ตามหน้าเสือแล้วก็ได้เปรียบมากๆนะครับบราวน์ในตอนนี้ ในเกม Monday Night Football เมื่อเช้านะครับที่ แรมส์ชนะบัคเนียร์ไปได้นะครับก็มีประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการที่ทีมงานผู้ตัดสินเป็นผิวดำทั้งหมด นะครับนำโดย กรรมการเจอโรมโบเกอร์นะครับแล้วก็ umpire รายชื่อดังนี้แบร์รี่แอนเดอร์สัน down judge เป็นจูเลียนแมป right judge เป็นคาร์ลจอห์นสัน side judge เดลชอ field judge แอนโทนีเจฟฟรีสแล้วก็ back judge เบรกสตีดนะครับ ก็เป็น ทีมงาน เหล่านี้นะครับผิวดำทั้งหมดนะครับ ก็ เอ่อมีจอห์นสันกับสตีด ที่เข้ามาทีหลังนะครับที่เหลือก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วก็เลยสร้าง คณะผู้ตัดสินผิวดำขึ้นมาได้ในที่สุดนะครับ เอ็น บี เอ ก็ทิ้งท้ายไว้ให้ เล็กน้อยนะครับในส่วนของ Milwaukee Bucks ก็จะไม่มีแฟนเข้ามาในสนามก่อน นะครับ ก็ เรื่องของประเด็นของโคโรนาไวรัสนะครับ Milwaukee ก็จะ เปิดฤดูกาล ในวันที่ในช่วงคริสต์มาสนี้ก็พร้อมกับทั้งลีก ยี่สิบสอง ธันวาคมที่นั่นนะครับ ในส่วนของมาร์คีฟ มอริสนะครับไปเล่นให้กับ Los Angeles Lakers อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้ประกาศเรื่องสัญญาขึ้นมานะครับเขาบอกว่ากลับมาแล้ว แฮชแท็ก Lake Show ประมาณนั้นนะครับ ก็เอ่อมอริสนะครับก็ เอ่อด้วยส่วนสูงหกฟุตแปด สองร้อยสี่สิบห้าปอนด์นะครับสำหรับมวลเขาเนี่ย ก็เล่นใน forward ได้ทั้งคู่นะครับเปอร์เซ็นต์ชูตสามแต้มที่ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยแต่ว่าปีที่แล้วดีกว่าเฉลี่ย สามสิบแปดจุดหก นะครับ ก็ เพลย์ออฟที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงสามแต้มก็ช่วยให้ Lakers เป็นแชมป์ไปนะครับ มีข่าวว่าเดอร์มาคัส เคอร์ซินส์นะครับย้ายไป ฮิวสตัน ร็อกเก็ตส์ในฤดูกาลที่จะมาถึงนะครับก็มอบสัญญา ต่ำสุดให้นะครับสำหรับผู้เล่นมีอายุ Veteran Minimum นะครับ ก็ปีที่แล้วนี่ไม่ได้เล่นเลยจากปัญหา เอ ซี แอล ฉีกที่เข่าซ้ายนะครับหลังจากเซ็นกับ Lakers ตอนนี้ก็ย้ายไป Rockets ในฤดูกาลต่อไปนะครับ ก็เออ เขาเป็นแค่เจ็ดคนนะครับที่ ทำฤดูกาลที่ได้ยี่สิบห้าแต้มสิบสอง rebound ห้า assist ได้นะครับคนที่ทำได้ก็ตำนานทั้งนั้นนะครับอย่างเอลจินเบเลอร์ปีหกหนึ่งออสการ์โรเบิร์ตสันปีหกสอง โค้ชตำนานวิลแชมเบอร์เลนปีหกสี่กับหกหกคาริมอับดุลจับบาร์ปีเจ็ดหกนะครับชาลส์บาร์คลีย์ปีเก้าสามแล้วก็ยุคปัจจุบันเดมาคัสโคซินส์เองปีสิบแปดแล้วก็ยานิสอันเตโตคุมโปนะครับปีสิบเก้าปียี่สิบครับ นี่คือทั้งหมดของ ข่าวในวันนี้ติดตามแชมเปี้ยนส์ลีก นะครับทุกท่านโชคดีพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ